นี่ไม่ไก่แก้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังมาดูลิงกันนะครับ
ลิงนั้น
นี่ไกด์นะ
ลิงเยอะลิงเยอะแยะเลยน่ารักอย่างเลยเหมือนคนไทยเลย
ลิงเยอะเละนะ จ้า จ้าเหมือนกันนะคนใส่เสื้อสีส้มนะจ้า
สวัสดีจ้าลิงสวัสดีจ้า
โอ้ยดูตาลิงลิงขึ้นควนโด
นี่ฮะ
นั่นแหละนั้นโยมนะ
นั่นมันอุ้มหนูอยู่
อ๋อมีลูกด้วย baby baby
แบะแบะ
ไอ้ที่เนี่ยแย่งของแม่ดูนะ
ทำไมเขาอ่ะ
ถามว่าถามอ่ะ อันนี้ก้อยอะไรทำอะไรนะ
มันหัว
อ๋อวันชัว
ยินดีต้อนรับสู่สุวรรณคูหา
Yeah.
ถ่ายทำเลยนะนี่ นะ
This is a temporary as well.
สุวรรณคูหา Temple
Yeah.
สวัสดีค่ะพนักงานต้อนรับ
ขอบคุณ อ๋อขึ้นไปได้เหรอ เฮ้ยเขาไม่ถอดรองเท้า ไปไหนกันนะ
มันก็เดินลงเนาะ
เออมัวละพวกนี้ไปเก็บอยู่ มีอะไรหรอ